ย่าเอาเสื้อชิ้นหลังนะคะ มาทาบลงบนแผ่นโฟมครึ่งตัวก่อนนะคะ นี่ค่ะนะคะ ครึ่งตัวก่อน มาถึงชายเสื้อนะคะ แล้วก็เอาชอล์กขีดไว้ค่ะ เอาชอล์กขีดไว้นะคะ นี่ค่ะ เอาชอล์กขีดไว้ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วย่าจะไปจะไปถอดชิ้นนี้ออก แล้วก็จะวางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ย่าก็พลิกพลิกแบบเสื้อฝั่งนี้กลับมาฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ เอาคอชนคอ อันนี้คือคอหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปขีดเส้นนี่ไงคะ ที่บอกว่าเอาชอล์กขีด อันนี้คือชิ้นนี้ที่ที่ย่าบอกว่าเอาชอล์กขีดไว้นะคะเนี่ยอันนี้ก็ ช่วงเอวนะคะ แล้วก็มา ปลายชายเสื้ออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้เดี๋ยวก็จะเอาชอล์กขีดมาทางนี้ ขึ้นไปหา ไหล่นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เอาแบบเสื้อทั้งสองฝั่งออกมาแล้ว อันนี้ก็คือเสื้อชิ้นหลังทั้งทั้งเต็มแผ่นหลังเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ในจะทำไว้ในกล่องนี้ละนะคะ ก็ทำไปแล้วก็วางไปนะคะ มาดูการ วางชิ้นงานบน บนแผ่นโฟมนะคะ บนบนแบบเสื้อนะคะ บนแบบเสื้อนี้เห็นเป็น ชอล์กขาวๆนี่คือแบบเสื้อนะคะ ทีนี้เราจะมาวางชิ้นงานกัน ที่เห็นนี้เป็นชิ้นงานด้านด้านถูกนะคะ ย่าย่าลองวางดูก่อน ทีนี้พอพอใจละ เราก็จะกลับชิ้นงานนะคะ แล้วก็จะกลับวางมันใหม่ค่ะนะคะ วางใหม่นะคะ ก็จะเอา อันนี้เป็นชิ้นงานด้านถูกนะคะ เราก็จะกลับชิ้นงานด้านผิดวางลงไปนะคะ วางลงไปบนแบบเสื้อของเราค่ะ วางให้สวยงามนะคะ วางให้สวยงาม พอวางแล้วเราก็กลัดเลยค่ะนะคะ กัดเข็มหมุดเอาไว้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถี่นะคะ กัดเอาไว้สักห้าห้ากลีบก็ห้าห้าจุดนะคะ กัดเอาไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็ด้านถูกนะคะ เราก็จะกลับมันลงไป พลิกมันลงไปเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะสลับข้างกันนะสองอันนี้นะเอามาดู ใบเฟิร์นสองอันนี้ก็จะสลับข้างนะคะ เอาออกซะก่อนค่ะ เอาออกทั้งสองอันเลยนะ แต่เวลาที่เราถักเราจะเราจะกัดให้หนาให้แน่นนะคะ เราก็เอาทั้งสองอันเราพลิกด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็คืออันนี้เป็นด้านผิดนะคะ เห็นไหมลายจะไม่ลายจะไม่สวยงาม ลายจะไม่เป๊ะๆเดี๋ยวไปขยับใหม่ได้ค่ะ เวลาถักนะคะ ไปขยับใหม่ได้ เราก็จะสามารถดึงงานจัดงานมันนะคะ เอามาฝั่งด้านนี้บ้างด้าน ก็จะไล่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนจนครบ อ้าวมาดูการวางชิ้นงานโมทีฟในเสื้อชิ้นหลังของย่า วางเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะได้ประมาณนี้เอามาเช็คซิว่า ชิ้นไหนที่หงายหน้าขึ้นมานะคะ ช่วงช่วงไหล่ช่วงบ่าบ่าหลัง ถูกต้องหมดแล้วนะคะไม่มีชิ้นไหน หงายด้านหน้าขึ้นมาเลยนะคะอันนี้จะเป็นด้านผิดทั้งหมดเลยค่ะ จะเป็นด้านผิดทั้งหมดเลยเอามาดูกันช่วยช่วยย่าเช็คเช็คให้ละเอียดนะคะ มันจะเป็น ชิ้นชิ้นงานด้านอันนี้ชิ้นงานด้านหลังหมดเลยที่มันโผล่ขึ้นมานี่นะคะไม่ว่าจะเป็นอันนี้เถาวัลย์เนี่ยนะคะนี่ก็คือคว่ำหน้าอยู่ ใบเฟิร์นนี่ก็คว่ำหน้า ดอกไม้สายกลางนี่ก็คว่ำหน้าส่วนใบไม้ที่ย่าบอกว่าชอบที่สุดคือมันจะมีริ้วรอยนูนให้เห็นชัดเจนนี่ก็ยังคว่ำอยู่ เพราะถ้ามันหงายขึ้นนะคะมันจะเห็นรอยชัดเจน นะคะอ้าวเช็ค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 เรียบร้อยค่ะทุกชิ้น เป็นชิ้นงานด้านผิดหมดเลย ที่โผล่มาฝั่งนี้ ก็แสดงว่าชิ้นงานด้านถูกก็จะ ก็จะคว่ำหน้าลงไป เดี๋ยวก็ขั้นตอนต่อไปก็จะไปเดินโซ่ตะข่าย ย่าจะเดินโซ่ เฉพาะเฉพาะชายเสื้อ เห็นไหมคะการที่เราจะปักโซ่เนี่ย เราก็เอาเข็มหมุดเนี่ยเอากลัดด้านผิดนะคะดูนะคะไล่มานะกลัดด้านผิด เราจะไม่กลัดด้านถูกด้านถูกคือด้านไหน คือด้านนี้นะคะ คือด้านนี้นะคะนี่คือด้านถูกนะคะเนี่ย นี่คือด้านถูกของโซ่นะคะ เราจะคว่ำด้านถูกลงไปแล้วเราจะเอาด้านผิดขึ้นมาลักษณะนี้เวลากลัดนะคะ ต้องละเอียดนิดนึงต้องละเอียดนิดนึงค่ะนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ย่าจะทำแบบใหม่ เดี๋ยวตรงข้าง ตรงด้านข้างเนี่ยนะคะ ย่าจะไม่เอาโซ่ขึ้นมาย่าจะสุดแค่นี้ แต่ตรงเนี้ย เดี๋ยวย่าจะเอาเสื้อชิ้นหน้ามาเชื่อมต่อเลยค่ะนะคะ ให้เชื่อมรอบลำตัว นะคะอันนี้แบบใหม่แบบแบบนี้นะคะแล้วตะเข็บมันจะได้ไม่ต้องมีสองรอยนะคะไปตามดูกันเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเข้าตัวเสื้อ หน้ากับหลังนะคะ ผิดผิดจะต้องชนผิดนะคะเพราะฉะนั้นย่าก็เอาด้านหน้าที่เป็นด้านถูกประกบลงไปอย่างนี้นะคะ ประกบลงไปอย่างนี้ค่ะ ด้านหน้าที่เป็นด้านถูกนะคะ ฝั่งนี้ก็คือก็คือด้านผิด ฝั่งนี้ก็คือด้านผิด ประกบกันอย่างนี้ แต่ย่า ย่าจะต้องหันมาจะต้องหมุน หมุนชิ้นงานไปอีกนะคะ อ่าต่อนะคะอันนี้เป็นชิ้นหลังด้านผิด เพราะฉะนั้น ชิ้นหน้าที่จะเอามาประกอบกันนี่มันจะต้องด้านผิดด้วยนะคะนี่ค่ะ ผิดนะคะอันนี้ก็คือฝั่งด้านผิดนะคะเนี่ยเนี่ยฝั่งด้านผิด เราจะต้องเอาข้างด้านผิดฝั่งนี้นะคะมาชนกัน มาชนกันเดี๋ยวย่าไป ชนอันนี้ค่ะ นะคะแขนหน้าชน เอ้ยรักแร้รักแร้อันนี้คือรักแร้หลัง ก็ต้องมาชนกับรักแร้หน้า ย่าจะเพิ่ม เข้าไปสักประมาณนี้จะไม่เอามาชนกันเพราะว่าให้พื้นให้มันมีพื้นที่สักประมาณหนึ่งเซน นะคะ ก็ไล่เข็มหมุดลงมาค่ะนะคะไล่เข็มหมุดลงมา ข้างล่างเราก็คือตรงนี้ เราทิ่มเข็มหมุดเลยนะคะเพราะว่าไอ้ชิ้นหน้าของย่าตรงนี้ ดอกไม้ตรงนี้จำได้ไหมคะ คลิปที่แล้วย่าจะทำให้มัน ให้มันเลยดอกไม้ให้มันเลยออกมาเพราะฉะนั้นไอ้ที่ ปลายเสื้อจะต้องอยู่ตรงนี้ ก็ไล่กลัดไปเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องหุบเข้าข้างในนะคะ เราจะต้องเอาปลายโซ่มาให้ให้ให้ชนกัน แล้วคราวนี้เราก็จะถักอย่างนี้นะคะ เราก็จะเริ่มต้น เริ่มต้นมาอย่างนี้นะคะเข้ามาหาในตัวเสื้อนี้ ก็ถักขึ้นไปค่ะ เอาเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่ะเราก็จะเริ่มถักตรงนี้เข้ามา เอาเฉพาะช่วงนี้นะคะช่วงนี้ ตรงนี้เว้นเอาไว้ก่อนเพราะเราเดี๋ยวเราจะมาถักโซ่ใส่ทีหลัง นะคะถักโซ่กรอบมานี่มาหาไหล่นะคะ ทำทีละขั้นตอนไปค่ะย่าจะเชื่อมเชื่อมรอบลำตัว เสร็จแล้วพอถักอันนี้เสร็จ ย่าก็จะถักต่อมาต่อมาทางนี้นะคะ เริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะนี่ปลายได้แล้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะมาเชื่อมตรงนี้ไปดูกันเลย อ่ะเราก็จะเริ่มนะคะนี่เลยนะคะ แล้วก็จะแทงขึ้นไปตรงนี้ ดึงผ่านเลยค่ะเพื่อล็อกให้มันติดกันอ่าคราวนี้ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังของย่าติดกันแล้วนะติดกันตรงชายเสื้อแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมานี่ค่ะแล้วก็วกมาทำตารางมาหาตรงนี้ให้ได้นะคะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม ก็มาดึงตรงนี้ค่ะเชื่อมตรงนี้ พยายามให้ด้านข้างมันติดกันไว้นะคะ คราวนี้ก็จะมานี่เดินมานี่นะคะ นี่ค่ะนะคะที่เมื่อกี้ย่าเริ่มตรงนี้ ย่าก็ถักเนี่ยนะคะ เชื่อมไปเชื่อมมาแล้วก็มาถึงนี่นะคะมาถึงนี่ก็จะไป เกือบจะถึงรักแร้แล้วนะคะก็จะไปเรื่อยๆค่ะอ่าลองมาให้ดูอีกสักหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นโซ่ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเป็นโซ่ห้านะคะ ถ้าอย่างนี้ต้องเป็นโซ่ห้า <coughs> หนึ่งแล้วนะคะ สองสามสี่ ห้าแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งมาลงตรงนี้ค่ะ เพราะทำไมถึงต้องเป็นโซ่ห้า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องจะต้องดึงไปอย่างนี้มันก็จะเป็นห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะคะเนี่ย มันจะต้องดึงออกไปอย่างนี้ อ้าวต่อไปค่ะ บังหรือเปล่า สอง สามสี่ห้าพันหัวเข็มสองครั้งมาลงช่องถัดไป ปลดหนึ่งปลดสอง ปลดสามนะคะอันนี้จริงตัวนี้มันก็เป็นห้าแล้วนะคะ หนึ่งสอง สาม เอาสามก็ได้ค่ะสามก็ได้ ถ้าสามมันก็ถ้ามันถ้ามันเก้าไม่ยาวมากก็แค่สาม ทำไมถึงต้องเป็นห้าเพราะว่าตรงตรงข้างล่างนี้โซ่มันยาวแต่ช่วงนี้โซ่มันสั้นเราก็เอาแค่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดสองปลดสอง ปลดสองค่ะ แล้วก็ทำไปอย่างนี้นะคะทำไปอย่างนี้มาจนเดี๋ยวมาเจอย่าตรงนี้ ต่อไปเราก็จะมาทางนี้นะคะนี่มานี่ค่ะนะคะ ก็โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะโซ่ห้าแล้วก็ตึงเข็มหมุดเอาไว้ค่ะ แล้วก็จะวกกลับนะคะ แล้วก็จะมานี่ตามมานี่นะคะ ยึดข้างตัวเนี่ยตรงนี้ข้างตัวนี้ยึดติดกันแล้วนะคะเนี่ยอันนี้คือข้างตัวฝั่งเส้นนี้คือข้างตัวชิ้นหลังส่วนนี้คือข้างตัวชิ้นหน้าย่าจะทำแบบใหม่คือเอาข้างตัวมาเชื่อมกัน ซะก่อนแล้วถึงไปต่อแขนต่อไหล่นะคะ อ้าวขณะที่ขณะที่เดินโซ่มานะ ย่าก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเดินโซ่กรอบเสื้อนี้เลยนะคะไม่จำเป็นเลยค่ะเห็นไหมคะ ย่าก็สามารถทำให้มันสวยได้นี่เห็นไหมคะมาหนึ่งหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่อง ตั้งแต่ตั้งแต่ชิ้น ชิ้นหน้ามาเนี่ยนะคะมันก็จะตรงเป๊ะเลยเราพยายามตรงนี้ให้เป็นโซ่สี่ขึ้นมาเรื่อยๆโซ่สี่ขึ้นมาแล้วก็เนี่ยย่ากำลังจะย้อนกลับมาแล้วนะคะ นี่ค่ะย่ากำลังจะย้อนกลับมาฝั่งนี้เดี๋ยวมาลงตรงนี้ก็มาลงนี่ นี่นี่นี่ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาที่นี่ค่ะที่ชายเสื้อเพราะฉะนั้นตรงนี้ย่าทำไปย่า นึกอะไรขึ้นได้ย่าก็นะไม่จำเป็นต้องทำทำกรอบ เดินเดินโซ่ เดินโซ่เหมือนอย่างนี้ก็ได้ค่ะไม่จำเป็นนะคะ มันเรามีกรอบเป็นเส้นขาวอยู่แล้วนะคะเรามีกรอบเป็นเส้นขาวอยู่แล้วเราก็เดินไปได้เลยโดยไอ้เส้นตรงนี้เราจำไว้เลยว่าให้เป็นโซ่สี่มันก็จะ มันก็จะกลมเห็นไหมคะมันก็จะสวยเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นวงแขนวงแขนหลัง เนี่ยวงแขนหน้าอันนี้ย่าเดินเส้นตามตามจริงไม่ต้องเดินก็ได้ก็สวยค่ะนะคะ อ้าวมาดู ย่าทำเดินโซ่ด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแต่ก่อนที่จะไปดูด้านหลังทั้งหมดให้มาดูด้านข้างที่ย่ามาเชื่อมต่อนะคะ ฝั่งขวานี่คือชิ้นหลัง ฝั่งซ้ายนี่คือชิ้นหน้า ด้านผิด ด้านผิดค่ะ แล้วเราก็มาต่อเชื่อมเลยโดยอย่างนี้นะคะ ต่อเดินโซ่มาเลยด้านข้างเนี่ยนะคะตรงแนวเข็มตรงแนวเข็มหมุดเลยนะคะแนวเข็มหมุดมาเลยมาจนถึงชายเสื้อ อันนี้คือชิ้นหน้าอันนี้คือชิ้นหลัง ทีนี้ก็ไปดูทั้งตัวเลยนะคะ ให้ดูทั้งตัวเลยนี่ ย่าถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยนี่มันเป็นเวลากลางคืนสีมันจะเพี้ยนไปเพี้ยนมา นี่ค่ะ ชิ้นหลังจะเป็นคอ คออย่างนี้นะคะชิ้นหน้าจะเป็นคอแหลม แล้วเดี๋ยวย่าก็จะกลับจะจะจะเอาเข็มหมุดออกทั้งหมดนะคะนี่ตัดไหมตัดอะไรเรียบร้อยแล้วนี่คือด้านหลังนะคะด้านหลังทั้งหมดเลย จะได้ลายนี้เดี๋ยวย่าจะกลับข้างหลังออกมา ย่าลองถอดจากแผ่นโฟมเอามาขึ้นหุ่นดูนะคะ เนี่ยวงแขนตรงนี้มันประมาณสี่สิบห้าเซนนะคะเพราะเป็นไซส์ เอ็ม ไซส์เล็กค่ะ แล้วก็ ด้านข้างที่ย่าบอกในตอนอยู่ในแผ่นโฟมจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะได้ลักษณะอย่างนี้ มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ลวดลายก็เห็นชัดเจนอยู่นะคะชัดเจนอยู่ อันนี้มันจะดูแน่นไปเพราะว่าตัวหุ่นนี่มันไซส์สามสิบหกนะคะ แต่ตัวนี้ไซส์ประมาณสามสิบสี่ยากก็พยายามดึงออกประมาณสามสิบห้า สามสิบหกนั่นแหละนะคะ อันนี้คือเสื้อไซส์ เอ็ม ค่ะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ ข้างนี้จะไม่ทำให้ดูแล้วนะคะเพราะทำให้ดูไปข้างหนึ่งแล้ว ตอนต่อไปก็จะไปทำแขนนะคะไปทำแขนค่ะ ก็ สุดท้ายท้ายคลิปในเสื้อ irishcrochet ตัวนี้นะคะไซส์ เอ็ม รอบอกสามสิบสี่วัดรอบอกสามสิบสี่ก็ถักออกมาก็ต้องให้ได้ประมาณสามสิบหกเพื่อเวลานั้นสวมหัวจะได้ใส่สบายเป็นคอแหลมนะคะแขนก็จะเป็นแขนสามส่วนค่ะแขนยาวลงมานะคะประมาณสิบเจ็ดนิ้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนสวัสดีค่ะ